สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เคลื่อนไหวแล้ว เอาแล้ว พิ้งกี้ เคลื่อนไหวล่าสุด หลังแม่แตงโมถอนใบมอบอำนาจอัจฉริยะ เป็นเวลายาวนานเกือบ 4 เดือนแล้วสำหรับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา และการทำคดีอันยืดเยื้อมานาน ความคืบหน้าล่าสุดคดีแตงโม โดยแม่แตงโมได้บอกว่าส่วนตัวของแม่เองไม่เครียด เพียงแค่อดนอนจึงทำให้ดูเพลีย ส่วนที่อัจฉริยะฟ้องไปตอนนี้ไม่สามารถใช้คำว่าเชื่อใจได้ แต่ไม่โกรธ ยังพูดคุยกันได้ปกติ แค่ไม่เห็นเอกสารหลักฐานจากอัจฉริยะ ความรู้สึก ส่วนตัวตอนนี้ไม่ได้อยากฟ้องฆาตกรรม เพราะไม่อยากจองเวรใคร และมองว่าคงไม่ใช่เจตนาฆ่าตั้งแต่ต้น แต่เชื่อว่าถูกทำร้ายร่างกาย ส่วนเรื่องการฟ้องแพ่งขณะนี้มีการคืนเงิน 250,000 บาทให้สสเต้แล้ว ที่ผ่านมาตนเองไม่ทราบว่าจะมีการฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย 200 ล้านบาท เพราะในใจไม่มีเรื่องเงินเลย แม่ไม่ประสงค์เงินสักบาทเดียว แม่แตงโมพูดถึง1ใน5คนบนเรืออีกว่า ทุกวันนี้ยอมรับว่ามีการคุยกับคนบนเรือ ปอเป็นคนโทรหาแม่เอง ล่าสุดคุยเมื่อ 4 วันที่ผ่านมา รายละเอียดไม่ได้คุยเรื่องเงิน เป็นเพียงการถามถึงสารทุกข์สุขดิบเท่านั้น ล่าสุดทางด้านนางเอกสาว พิ้งกี้สาวิกา เคลื่อนไหว โดยได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ผมทำเพื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาพูดไม่ได้แล้ว เครดิตลุงอัจฉริยะให้กำลังใจนะคะ ลุงอัดทำเอาแฟนคลับที่เห็นด้วยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ